ละครซิมสตอรี่เรื่อง รักสุดเฮิร์ตหนุ่มสุดฮอต
비 내리는 난 창밖을 바라보며 맑게 빛나는 세상이 펼쳐져 함께 웃고 놀아요. 우리 모두 웃음이 피어나네. 기분 좋은 노래 슬픈 일도 잠시 잊고 맑은 하늘을 향해 소리 질러봐. 우리 모두 모여봐요. 비 내리는 날도 재밌게 비 내리는 날 더 재밌게.
ตอนที่สาม โอ๊ย ปวดหัวชิบ จองฮุนบ่นพร้อมกับยกมือขึ้นกุมหัว เขาจำได้ว่าเมื่อคืนเขานอนดึกเพราะเล่นเกมดึกไปหน่อย และยังไม่สามารถปรับตัวกับอากาศร้อนจัดของเมืองไทยได้ เขาเดินลงมาที่ชั้นล่างแบบไม่เร่งรีบ ก่อนจะตะโกนเรียกแม่ที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว แม่ วันนี้ไม่ไปโรงเรียนนะ ปวดหัว แก้วตาหันมามองลูกชายด้วยความเป็นห่วง เธอรีบเดินเข้ามาใกล้แล้วยกมือไปแตะหน้าผากเขา แต่จองฮุนก็เด้งตัวหลบ เอาเป็นอะไรมากไหมกินยาหรือยัง ไม่เป็นไรครับ จองฮุนตอบพลางถอยมาอีกก้าว แม้จะเป็นแม่แท้ๆ แต่เขาก็ไม่ชินกับการถูกแสดงความห่วงใยในลักษณะนี้ เพราะตั้งแต่เด็กจนโตพ่อก็ไม่เคยทำแบบนี้กับเขา ถ้าอย่างนั้นก็ไปกินยาแล้วนอนพักซะนะลูก เดี๋ยวแม่บอกหนูซุปเนยลาป่วยให้ ครับ จองฮุนบอกซิงเซ็ง แม่อะไรอะไรก็เยซุปเนย เขาเอียนชื่อนี้จะตายชัก จองฮุนเดินมาล้มตัวลงนอน น้ำท่าก็ขี้เกียจอาบชะมัด แล้วเขาก็หลับยาวมาก ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ได้ยินเสียงดังเหมือนมีคนอยู่ข้างล่าง แม่ก็ไปทำงานแล้วนี่นา หรือว่าจะเป็นขโมย จองฮุนรีบลุกจากเตียง หยิบไม้เบสบอลที่ตั้งอยู่ใกล้ๆ แล้วเดินย่องลงไปชั้นล่าง น้อยไอ้โจรกระจอก กล้ามากนะแกที่คิดจะมาขโมยบ้านฉัน แกได้ตายศพไม่สวยแน่ จองฮุนย่องไปจนถึงประตูครัว เพราะเสียงมันดังมาจากในนั้น แต่ทำไมโจรที่ไทยมันแปลกจังวะ มาปล้นทั้งทีมาปล้นน้ำปลาหรือไง ถึงเข้ามาในครัว ยา จองฮุนวิ่งเข้าไปในครัวก่อนจะเงื้อไม้เบสบอลขึ้น ฉันเองแต่บ้า คิดจะฆาตกรรมฉันหรือไง เธอมาทำอะไรบ้านคนอื่นเนี่ย มาปล้นน้ำปลามั้ง คุณป้าฝากให้ฉันมาดูแลนาย ดีนะที่วันนี้โรงเรียนเลิกเที่ยง ไม่งั้นน้ำหน้าอย่างนายจะทำอะไรกินเป็นหรือเปล่า จองฮุนเอามือขึ้นมาอุดหูก่อนจะชะโงกหน้าเข้าไปดูในกระทะ แล้วทำอะไร ไข่เจียวนะสิ ฉันก็ทำได้แค่นี้แหละ ถ้าหิวก็ไปตักข้าวไป ทำอย่างกับเป็นแม่เลยนะยายคนนี้ จองฮุนคิดในใจ แต่สุดท้ายเขาก็เดินไปตักข้าวตามที่ซุปเนยบอกอยู่ดี เพราะความจริงเขาก็หิวมากเหมือนกันนั่นแหละ อืมเออทำอะไรอ่ะ จองฮุนเคี้ยวไข่เจียวก่อนจะหันไปถามเธอที่ทำอะไรกุกกักอยู่ในครัว ก็ต้มบะหมี่นะสิ ฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย เบื่อไข่เจียวจะแย่ เอ๊ะบะหมี่เนี่ยที่เกาหลีเขาเรียกรามยอนใช่ปะ จริงเหรอ มีรสกิมจิปะ มีแต่รสกะปิเอาไหม ซุปเนยหันมายิ้มหน้ากวนๆให้จองฮุน แล้วไอ้รสกะปิเนี่ยมันเป็นยังไงวะ จองฮุนเลยได้แต่เกาหัวแกลกแกลก ซุปเนยถือชามบะหมี่มาวางไว้บนโต๊ะเดียวกับเขาก่อนจะนั่งลง ทำไมกลิ่นกับข้าวเธอหอมกว่าฉันอะไม่เอาละ จองฮุนดึงชามบะหมี่มาไว้ตรงหน้าแล้วผลักข้าวไข่เจียวไปให้ซุปเนยแทน ได้ไงอะอยากกินก็ไปทำเองดิ ซุปเนยดึงชามบะหมี่กลับมาไว้ที่เดิม นี่มันรามยอนฉันนะ น้ำก็ของบ้านฉัน ไฟก็ของบ้านฉัน เธอไม่มีสิทธิ์ แล้วไข่เจียวที่นายเคี้ยวตุ้ยตุ้ยเมื่อกี้ใครทำยะ ไม่รู้ไม่ชี้ จองฮุนดึงบะหมี่มาซูดเข้าปาก เอ๊ะมันรสอะไรวะ เค็มๆแต่ก็อร่อยดี ชิ ไอ้ผู้ชายไร้ความเป็นแมน รู้ได้ยังไง เคยพิสูจน์หรือจ๊ะ ตอบบ้า ซุปเนยเดินหนีเข้าไปในครัว เพื่อไปทำบะหมี่มาใหม่ ความจริงจองฮุนก็แค่นึกสนุกอยากแกล้งเธอเท่านั้นแหละ เขาไม่ได้อยากกินอะไรมากมายนักหรอก เธอทำตัวอย่างกับบ้านตัวเองเลยนะ ฉันก็เข้านอกออกในบ้านครูแก้วมาตั้งแต่เด็กนั่นแหละ แม่ฉันเขาทำงานหนัก เขาก็เลยฝากฉันไว้ เออเออช่างเถอะ รู้แค่ว่าฉันเคารพครูแก้วแม่ของนายมาก ฉันเลยต้องมาช่วยครูแก้วดูแลเด็กเสเพอย่างนายไง จะมาทำตัวเป็นแม่คนที่สองของฉันว่างั้น อุ้ยได้เหรอ งั้นเรียกแม่หน่อยสิลูก ลามปามละ ซุปเนยหัวเราะเบาๆ พอกินอิ่ม ซุปเนยก็ไล่ให้จองฮุนไปล้างจาน เห็นแก่ความดีที่เธอทำกับข้าวให้กิน จองฮุนก็เลยยอมล้างจานอย่างว่าง่าย พออิ่มแล้วเขาก็เลยหาอะไรทำคลายเครียด แน่นอนว่าต้องเป็นการเล่นเกม ที่จริงเขาได้นอนพักสักหน่อยอาการปวดหัวก็หายดีแล้ว นี่เขาไม่ได้ป่วยการเมืองจริงๆนะ เล่นเกมอะไรอ่ะ จองฮุนที่กำลังเตะต่อยในเกมอย่างเมามันก็ต้องสะดุด นี่ทำไมคุณเธอเขาไม่กลับบ้านกลับช่องครับเนี่ย จองฮุนได้แต่คิด อ้ายเกมนี้เพิ่งออกใหม่ด้วย ฉันกำลังอยากเล่นพอดี จองฮุนมองซุปเนยอึ้งๆที่จู่ๆก็มาแย่งเกมในมือของเขาไปเล่นเฉยเลย ได้ไงเล่าฉันเล่นอยู่ ก็ฉันอยากเล่นด้วย เฮ้ย เห็นไหมตายแล้วอ่ะ ฉันอุตส่าห์เก็บแต้มมาตั้งนานเยัยบ้าเอ้ย นั่นสิ อ่ะ ฉันไม่อยากเล่นละ ซุปเนยยัดเกมคืนใส่มือจองฮุน จองฮุนกำลังจะเอาเรื่องซุปเนยอยู่แล้ว ถ้าแม่ไม่โผล่เข้ามาซะก่อน อ้าว ซุปเนย ครูว่าจะแวะเอาขนมไปให้ที่บ้านอยู่พอดี ขอบใจนะจ๊ะที่มาช่วยดูแลจองฮุนวันนี้ ครูดันติดประชุมซะได้ งั้นมาทานเต้าส่วนด้วยกันก่อนนะ ครูเพิ่งซื้อมาจากหน้าปากซอย ร้านลุงแพนด้าใช่ไหมคะ หนูกำลังอยากกินพอดีเลยค่ะ หนูช่วยแกะใส่ชามนะคะครูแก้ว ซุปเนยหันไปประจบครูแก้ว แม่กับยายซุปเนยไม่รู้คุยอะไรกัน หัวเราะคิกคิกคักคักอยู่ได้ ผู้หญิงนี่ก็แปลก จองฮุนคิด จองฮุนมาทานของว่างสิลูก จองฮุนวางมือจากการเล่นเกมก่อนจะไปนั่งลงที่โต๊ะกินข้าว แล้วไอ้เหนียวเหนียวนี่มันชื่ออะไรนะ เขาใช้ช้อนตักจนมันยืดย้อยแล้วก็หกลงถ้วยเหมือนเดิม เอ้ย เหมือนขี้มูกเลยอะ แน่ใจนะว่ามันเป็นขนม อร่อยจังเลยค่ะครูแก้ว จริงจ้ะ ลุงแพนด้ากับป้าเสือดาวนี่ทำเต้าส่วนอร่อยจริงๆ นี่กว่าครูจะต่อคิวซื้อมาได้นะ อ้าว แล้วนั่นไม่อร่อยเหรอจองฮุน เออ หน้าอย่างนั้นคงอร่อยแล้วค่ะ ถ้านายไม่กินก็เอามานี่ หยุดเลยตะกะ จองฮุนทำไมไปว่าซุปเนยเขาอย่างนั้น ก็มันจริงนี่แม่ เอ๊ะตาลูกคนนี้นี่ ไม่เป็นไรหรอกค่ะครูแก้ว ซุปเนยทำท่าเป็นสงบเสงี่ยมเจียมตัวขึ้นมาเชียว ครูแก้วก็เลยหันมาสั่งสอนจองฮุนยกใหญ่ หาว่าไม่เป็นสุภาพบุรุษบ้างล่ะ ว่าผู้หญิงบ้างล่ะ ตลอดเวลาที่แม่เทศนาเขาอยู่นั้น ซุปเนยก็หันหน้ามาแลบลิ้นหัวเราะเยาะเขา พอแม่หันหน้าไปก็ทำหน้าสงบเสงี่ยม ใหญ่ตัวแสบ อย่าให้ถึงทีเขาบ้างนะ
내게 와줘서 고마워. 너와 함께라서 좋아. 매일매일이 반짝이는
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สาม เป็นยังไงกันบ้างทุกคน พี่ม่อนต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจจะลงคลิปช้านะทุกคนพยายามแบบเจียดเวลามาทำให้แบบที่สุดแล้วนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง SIMSTORY ด้วยนะคะ ยังมีละครซิมสนุกๆให้ดูอีกเพียบเลยนะ กดเลย